สำหรับทริปนี้เราก็เดินทางกันมาที่เขาค้อ เราจะมาสัมผัสกับไอหมอกกับบรรยากาศในช่วงหน้าฝนที่เขาค้อกัน และระหว่างการเดินทางของเราก็มีฝนตกมาเรื่อยๆทำให้เราเห็นไอหมอกที่ลอยอยู่ตามแนวเทือกเขาและสองข้างทาง มันเป็นภาพที่สวยงามและประทับใจมากเลยครับ และทริปนี้เองเราก็จะไปกางเต็นท์กันที่ลานกางเต็นท์ P.Valley เขาค้อ แต่ก่อนที่เราจะไปกางเต็นท์เราจะไปแวะเที่ยวกันที่สกายวอล์คภูเลิศเขาค้อ เพราะเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คที่วิวทิวทัศน์สวย พร้อมกับมีรถไฟเครื่องเล่นร้านค้าคาเฟ่มีมุมให้ได้ถ่ายรูปสวยๆเยอะมาก และยังมองเห็นวัดผาซ่อนแก้วได้ด้วยนะครับ
มีแกะด้วย
ซื้อตั๋วตรงไหนวะ ซื้อตรงนี้เหรอ
ติดต่อ โอ้อันปันดูสกายวอล์กดิ
บอกแล้ว
เคยมาแล้วเหรอ
มายัง
มาแล้ว มากับพี่แม็กไง
จอเลยนะ เนี่ย
นี่ไงที่จอดรถอะ
ราคาค่าบัตรเข้าสกายวอล์กจะอยู่ที่คนละ 80 บาท สำหรับเด็กอายุไม่ถึง 8 ขวบเข้าฟรีครับ หางบัตรสามารถนำไปเป็นส่วนลดค่าเครื่องดื่มได้ด้วยนะครับ
นี่ไงปานสกายวอล์กนี่ตรงนี้เลยนี่สกายวอล์ก นู่นนะครับสกายวอล์ก วิวด้านบนน่าจะสวยมากเลยเดี๋ยวเราจะขึ้นไปด้านบนกันนะครับ ไปจ้าเราไปสกายวอล์กกันก่อนนะจ๊ะ ปันถ่ายจิงโจ้ไหม ปันถ่ายจิงโจ้ไหม ปันถ่ายจิงโจ้ลูกเออไปถ่ายกระทิง โอ้จิงโจ้อย่างเท่เลย
เราถ่ายผิดทำไมเธอเดินอย่างนั้นนะ
เอ้ยเสียวกันนะเว้ย
ปานจะตก เธอก็ว่าทำไมเธอเดินแบบนี้
เสียวกันนะ บอกไหม ปานต้องบอกสิลูก วิวสวยมากเลย วิวแบบดีมาก แต่ก็เสียวดีเหมือนกัน <laughs> เสียวเหมือนกันนะ นี่วิววัดผาซ่อนแก้วอย่างสวยเลยครับ ปันนั่งโดเรมอนก่อน
ออกจากสกายวอล์คภูเลิศเราก็จะเดินทางกันไปอีกสัก 20 กว่ากิโลครับ เพื่อจะไปลานกางเต็นท์ P.Valley เขาค้อ ลานกางเต็นท์ก็จะอยู่ใกล้ๆกับไปรษณีย์เขาค้อครับ อยู่ด้านหลังสถานีตำรวจเขาค้อพอดีครับ
เดี๋ยวเรามาหาซื้ออะไรกันก่อนที่ตลาดนัดเขาค้อครับ ว่าจะมีอะไรน่าซื้อไปกินบ้างที่แคมป์เรา ไป เดินไปนู้นนะตลาดเดี๋ยวนู้นนะ
ใช่ เดี๋ยวพวกเราก็ มาอีกครั้งหนึ่งนะครับเรา
มีร้านค้าร้านอาหารเยอะมากเลยนะครับ
ให้ในกล่องด้านหน้านี่นะครับก็ช่วยสนับสนุนพวกเรา ก็พวกเรามีเสียงเพลงขับเราให้กันแล้วกัน วันนี้ร้านค้ามีหลายเลยมีหลายร้าน ไส้อั่ว
นี่ครับ
ขนมครกก็มีฝั่งนี้นะครับ
ร้านอาหารมินิมาร์ท
ด้านหน้าเราก็มีขนมอะไรฝักบัวนะครับ แก้วมังกรก็มีนะ แก้วมังกร
มีเปิดหมวกด้วยนะครับวันนี้
กิโลเท่าไหร่ครับแก้วมังกร
นี่น้องๆเล่นกีตาร์นะครับ
30 ซื้อ1แถม 1นะครับ
บอกด้วย รอดนะครับ
เอาอีกแล้ว
นี่ตลาดนัด
ซื้อ1ลูกแถม1ลูก
มันกินลาย
ไม่นี่งานสุดท้ายครับผม ครับจากครับ เรียกว่าลูกบอล
หน่อไม้
ลูกเลหลัง ที่มีร้านอยู่
ขิง
ฮะขิงเหรอ ซื้อไปเลยไหมซื้อขากลับหรือซื้อตอนนี้ โอ้มีไก่บ้านด้วยปัน เห็นไหม
20 บาทเองอะ
นี่ไงอะโวคาโดปันกินอะโวคาโดไหมเอาไหม
ลองก่อนได้นะคะขิงอ่อนค่ะ
เอาอะไร กินอะไรครับน้ำเหรอ เอาไป กินอะไรเอาน้ำอะไรเอา <coughs> น้ำอะไร หิวน้ำแล้วเจ้าตัวดี เอาอะไรเอาเอสเหรอ
เอสสีฟ้า
อ้วนซื้อลาบไปกินไหมอ้วน เอาไหม
เดี๋ยวขากลับก่อน
ซื้อไปเลย ขากลับ
ก็เดินออกมามึงดีๆไปเดินดูของข้างในก่อน
ซื้อไปเลย นี่ลาบ
ไปเดินดูของข้างในก่อน
เฮ้ยอย่าไปขึ้นอย่าไปขึ้น เอาแก้วใหญ่ก็ได้ครับ ซื้อนี่ไปด้วยนะซื้อไปเลย
ขอซื้อผักกา
ซื้อไปเลย
เรื่องหมูกระทะไปกินบ้าน
ก็กินทุกอย่างนั่นแหละ
เอาลาบเอาอันนี้ค่ะ
เอาเอสครับ
แล้วก็ลาบถุงหนึ่ง แล้วปันกินบุฟเฟ่ต์เหรอ
ดูแม่กินไก่แดงเลยใช่ไหม ไก่แดงน่าอร่อยมากดู นะ
ข้าวเหนียวสองห่อ
<laughs> ไปทางโน้นเดินไปทางต่อไปเรา
เป็นผีหลอกออกไปขึ้นหน้าผีหลอก แจ็คผีหลอกแจ็คผีหลอกแจ็คช่วยด้วยแจ็คผีหลอกช่วยด้วยแจ็คผีหลอกช่วยด้วย
คนเราก็มาถึงแล้ว P.Valley เขาค้อ ยังไม่ได้กางเต็นท์เลยจ้ะ
วิวดีมาก
วิวดีมากเลยนะครับ
หมอกกำลัง
วิวแบบสวยมาก ดูครับวิวแบบสวยๆครับ โอ้โห สวยจริงครับ บรรยากาศดีมาก เป็นไงปานชอบไหมลูก ชอบไหมครับ ชอบครับ
ครับแต่ว่าหนูหนาว
ชอบครับ หนาวเหรอเดี๋ยวพ่อกางเต็นท์ก่อนเดี๋ยวขอเวลากางเต็นท์สักครู่นะครับ
รีบกางเต็นท์เลย
วันนี้เราก็อยู่กันที่ลานกางเต็นท์ P.Valley เขาค้อนะครับ มาชมบรรยากาศวิวสวยๆกันครับ วันนี้ปกติ เมื่อวานฝนตกทั้งวันครับครึ้มทั้งวัน แต่วันนี้มีแดดออกครับ บรรยากาศดีมาก นี่เป็นซุ้มที่เราอยู่นะครับ กางเต็นท์ น้องอันปัน ว่าไงจ๊ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับทำอะไรอยู่จ๊ะชอบไหมล่ะ นี่ เรานี้เราเอาเต็นท์เล็กมา กลางเราก็จะได้วิวแบบนี้ครับ วิวสวยๆแบบนี้นะครับ นี่จ้ะวิวสวยๆมองออกไป ด้านหน้าโล่งๆเลย นี่ครับก็เดินมาตรงนี้ครับใกล้ๆครับ กับจุดที่เรากางเต็นท์นะครับ มี หนึ่งหลัง สองหลัง นี่ครับเดินลงไปตรงนี้ครับ วิวสวยมากครับ ก็จะเจอที่ล้างจานครับ กับห้องน้ำ ห้องน้ำก็จะมี4ห้องนะครับ หญิงชายครับ มีเครื่องทำน้ำอุ่น1ห้อง นี่ครับ เดินมาข้างล่าง ตรงนี้ก็กางได้นะครับ 1 2 3 4ตรงนี้ก็กางได้ครับ นี่ กาง เต็นท์สวยๆกับวิวสวยๆอย่างนี้ครับ นี่ครับทุกคน วิวสวยมากเลยครับ เห็นไหมเอ่ย วิวสวยจริง วิวโล่งๆเลยครับ วันนี้ ที่นี่ครับ P.Valley เขาค้อจ้ะ มีที่พักเยอะเลยนะครับ ตรงนี้มีแต่ลานกางเต็นท์ทั้งนั้นเลยครับเป็นโดมก็มีครับ นู่นนะครับข้างบนนะครับ ตรงนี้ก็กางได้นะครับ แต่เหมาะมากเลยสำหรับมายืนชมวิวตรงนี้ วิวกว้างๆนะครับ ก็จะมองเห็นเต็นท์เราอยู่ด้านล่างตรงนั้นครับพอดีเลยครับ เนี่ยครับทางขึ้นไปเอาของเรา เราจะจอดรถไว้ข้างบนนู่นนะครับ แล้วก็เดินลงมา ก็ไม่ชันมากเท่าไหร่ครับ วิวสวยจริงๆ โอ้โห ลมแบบโคตรเย็นนะครับ ลม ฟินเลยใช่ไหมล่ะ กินเค้กกับวิวสวยๆอ่ะ ฮะ ฟินเลยใช่ไหมจ๊ะ <laughs> ลมดีมากเลยวันนี้ อร่อยไหม เค้กอร่อยไหม
เดี๋ยวป้อน เดี๋ยวหนูป้อนนะพ่อ
ป้อนพ่อเหรอ
คำพอดีนะ พ่อก็ไอ
โอ้โห อร่อย
เยี่ยมไหม
เอาชิ้นนี้ไหมพ่อเนี่ย
พอแล้วพ่อไอ
พ่อไอลูก
ชิ้นนี้เอาไหม
พ่อไอ เนี่ย กินอยู่ มันไอ
ตอนแม่ถ่ายมาเป็นแบบนี้เหรอ
บรรยากาศยามค่ำคืนครับ ที่ P.Valley เขาค้อ สวยงาม เรากำลังเย็นนี้ก็จะทำชาบูกันกินใช่ไหม
ใช่
กินชาบูกันครับ ไฟสวยๆเลย
วุ้นเส้นไม่มีหนูเอาวุ้นเส้นในนี้นะ
ตากล้องทำอะไรครับเนี่ย ตากล้องทำอะไรครับ เปิดแฟลชแม่ทำไม
ปิดให้หน่อยดิน่ะมันหนูว่าเป็นที่ไอ้นี่ฟิล์มกล้องแน่เลย ใช่ไหม
นี่ถ่ายแบบนี้ปัน
แต่มันมองไม่เห็นมันเลยนะ
อร่อยไหมครับ ทำคือจังเนาะหนูนี่ อร่อยไหมครับ ฮะ ฮะ กินอะไร ชาบูเหรอ
ครับผม
ชาบูเหรอครับ
เอาหมูอีกไหมลูก
แม่ก็กินชาบูหรือจ๊ะ
จ้า ไส้หวัด
กาบูไล่วัด
เอาไส้กรอก
ชาบูร้อนๆ
ไส้กรอก
ลูกชายเล่นโทรศัพท์ละ นอนละอิ่มละเล่นโทรศัพท์แล้ว เล่นอะไรจ๊ะ เล่นอะไรจ๊ะ <laughs> นอนเล่นโทรศัพท์แล้วเหรอ ฮะ
หลังจากเมื่อคืนครับฝนตกทั้งคืนเลยเช้านี้หมอกก็ออกมาสวยงามอย่างที่เห็นครับ